สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณซาฮีน เอ้ยอ่าชาชาฮีนนะครับ จาก clan ไซนะฮะ หรือซีไม่รู้นะฮะ ต้องออกเสียงยังไง รู้แต่ว่าวันนี้เขาเป็นอเมริกาสีเขียวนะครับที่ฝั่งขวาบนนะ แต่คู่ต่อสู้ของเขาคุณอิงกี้เฮ่เฮ่เฮ่นะครับ ไม่ใช่ห้าห้าห้านะ <laughs> เป็นคนละคนกันนะ แต่น่าจะอยู่ clan เดียวกันนี่แหละ เป็นอิรักสีเหลืองนะครับที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะของ map Heck Freezes Over นะ ก็เป็น map อันนี้เป็น map เวอร์ชัน แอล อี เลยนะฮะ เป็นเวอร์ชันที่เขาเอาไปใช้แข่งกันเลยนะครับ ปกติตามจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็น map สี่ผู้เล่นนะครับ แต่ว่านี่ผมมาจัดเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคู่นี้ใครจะแพ้ใครจะชนะนะฮะ เป็นผู้เล่นที่มี clan กันทั้งคู่เลยนะครับผม ดูทรงแล้วก็คงจะเป็นการเป็นงานกันทั้งคู่นะฮะ ส่งหมาออกไป scout นะครับผมตามปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะต้องส่งหมาไป scout ก่อนในช่วงต้นเกมนะฮะ โอเค เอออะไร โอ้หมาถูกยิงแต่อ๋อ มี จี ไอ มาตั้งป้อมรอตรงนี้นะฮะ นี่ จี ไอ นะครับ โอเค ยังไงฮะ แบบนี้ก็หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหากับการที่เอ่อตัว map เนี่ยมันสว่างมากจนรู้สึกแสบตานะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะลดแสงลงได้นะ <laughs> โอเคครับ ฝั่งสีเขียวนะครับ โรงรถเสร็จปั๊บต่อมาที่สนามบินต่อเลยนะครับ ออกเป็น ไอ เอฟ วี เหรอครับ ผมจะเล่นอะไรครับ อย่าบอกนะว่าจะเล่นเป็น ไอ เอฟ วี Rush เป็นไปได้นะฮะ โอ้ มาอีกหนึ่งคันนะ ส่วนฝั่งสีเหลืองยังไงครับ ขายสิ่งก่อสร้างตรงนี้ทิ้ง มีแมงมุมด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง มีโรงรถอยู่หนึ่งโรง แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเงินเริ่มจะร่อยหรอนะฮะ อ๋อ เอาเงินไปลงกับรถกับแร่ก่อนนะฮะ ช่วงแรก โอเค ฝั่งสีเขียว โอ้อ๋อต่อมา Battle Lab แล้วนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวมี ไอ เอฟ วี สอง กับ Grizzly สอง นะ อืม เราจะเล่น Grizzly ผสมกับ ไอ เอฟ วี โดยที่ให้ ไอ เอฟ วี เป็นตัว support อย่างนี้แหละ แมงมุมเข้าไปแล้วนะครับ ที่ Grizzly ต้อง deny ทิ้งนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ชาฮิน โอ้ เรียบร้อยครับ แตกนะครับผม อือหือ อือหือ แล้วข้อเสียคือฝั่งสีเขียวอ่ะ ป้อมปืนรถถังมันหันมาทางนี้ไง แล้วแมงมุมมันมาจากทางเนี้ย เออ มันหันมายิงไม่ทันนะฮะ แตกนะครับ ลักษณะนี้ โอ้โห ฝั่งสีเหลืองนั้นก็ชิวๆเลยครับ ต่อโรงรถมาอีกหนึ่งโรงนะฮะ ฝั่งสีเขียว drop จี ไอ ลงตรงนี้มี sentry กันงอกขึ้นมาตามปกตินะครับ คุณ คุณคุณอะไรอะชาฮินฮะ จะ drop จี ไอ แอบมาหลอยหลังบ้านนะครับ แต่ว่าเข้าไปก็ตายหมดนะฮะเนี่ย โดนรถเก็บแร่ยิงตายนะฮะ ยังไงครับ มาตรงนี้ปุ๊บตั้งป้อม โอ้โหทำอะไรครับ ทำ damage ได้นิดเดียวนะ นี่โรงเก็บแร่ ไม่ใช่โรงเก็บแร่ โรงรถโดนไปนิดหน่อยนะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียว Engineer Guardian จี ไอ มาแล้วนะครับ Engineer เอา Engineer เข้า ไอ เอฟ วี อ๋อไม่ใช่นะฮะ แค่ขยับมานิดนึงนะครับ โอเค ผมว่ามี Battle Lab นี้นี่ Mirage ต้องมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มานะครับ เขาจะเล่นอะไรครับคุณชาฮิน แปลกๆนะฮะ เหมือนจะเล่นแนวตั้งรับไว้ก่อน ปั๊ม อ๋อ ปั๊ม Guardian จี ไอ ออกมา โอเค แสดงว่าจะออก Battle Fortress นะฮะ ดูทรงแล้ว โอ้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเข้ามาแล้วนะฮะเนี่ย สีเขียวยังไง มีการ drop จี ไอ ลงมาแล้วเอา จี ไอ ไปตั้งป้อมตรงนั้นไม่ได้ครับ คุณต้องอืมรถเก็บแร่เรียบร้อยครับ โดน damage แตกไหมครับ ดึงหนีไม่ทันนะครับผม แตกหนึ่งนะฮะ แตกสองเรียบร้อยครับ แตกสามนะครับ แตกสามแน่นอนครับ ลักษณะนี้ แล้วทำไมคุณไม่ดึงรถเก็บแร่หนีครับเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห ฝั่งสีเขียว รถเก็บแร่หมดแล้ว คุณไม่มีรายได้นะเนี่ย คุณต้องขายสิ่งก่อสร้างทิ้งนะฮะ แตกแน่นอนครับ ลักษณะนี้ Battle Fortress มีอยู่แค่คันเดียว โดน Rhino ฝูงนี้รุมยิงแตกนะฮะ ต้องถอยนะครับ เรียบร้อย Rhino แตกไปหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองยังไม่บุกนะครับ เหมือนกับว่าจะคอยสั่งสมกำลังก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้มี เอ็ม ซี วี ลงมากลางข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะทำการ expand นะฮะ โอเค ฝั่งสีเหลืองบุกเข้าแล้วนะครับ กะจะ snipe ไปที่ Battle Fortress แต่มันหนีไปได้นะครับ ยิงเรียบร้อยครับ พับฐานใหญ่เป็น เอ็ม ซี วี วิ่งหนีเลยฮะ จังหวะนี้เอายังไงครับ Battle Fortress มาตรงนี้ก็แตกสิครับผม Guardian จี ไอ ไม่ตั้งป้อม เออ อย่างนั้นเลยครับ ต้องเปลี่ยนนะฮะ สลับอาวุธเป็นจรวดต่อต้านรถถัง แต่สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี เอ็ม ซี วี ว่าไงบึ้มนะฮะ อือหือ โอ้ มีรถเก็บแร่มาเพิ่มแล้ว แล้วยังไงครับ สีเขียว ชาฮิน ฮัลโหล เป็นผมผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ตั้งป้อมยังไงก็โดนเหยียบอยู่ดีฮะ ไม่ได้นะครับ Battle Lab ไปแล้วนะครับ จี จี นะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเฮ้เฮ้เฮ้ฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ